นี้ ชาวตองอูประเทศครับนำโดยมังสุรนาถ อนุชามังรายนะครับ
โอ้ เย้
และก็เจ้ามังโป เอาเฮ้ ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง และแล้วตอนนี้ขุนไกรก็มาพบกับผู้นำแห่ง ตองอูประเทศนะครับ
ทุกคนระวังตัวด้วย
มังสุรนาถ
ไม่ทราบว่าแม่ทัพที่มายืนขวางหน้าเรา ใช่ท่านขุนไกรใช่หรือเปล่า
ถูกต้อง เรานามว่าขุนไก่เป็นแม่ทัพแห่งกรุงศรีอยุธยา
มังโป
พี่ค่ะ
เจอตัวไอ้ขุนไกรแล้ว
เฮ้ย มึงนี่เหรอว่าชื่อขุนไก่ ที่เขาล่ำลือกันนักกันหนาว่าหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า วันนี้กูมาเจอมึงตัวจริงอยากจะรู้ว่ามึงอ่ะจะเก่งจริงหรือเปล่าวะ
ถ้าอยากรู้จับดาวท่านแล้วเข้ามาสิมังโป
ไม่เท่าไหร่หรอกเว้ย
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
อะไรวะ
โอ้ เย้
และแล้วการต่อสู้ที่ได้เกิดขึ้นนะครับ
เอ้า โอ้
ไอ้มังโปไปไหนอะ
ไม่มีใครอยู่แล้ว
เดี๋ยวมึงรอไอ้มังโปก่อน
เออวันนี้วันเกิดให้มึงรับไป
ใจเย็นก่อนเว้ย
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัล พี่น้องที่มาจากเมืองชลบุรีครับ มอบรางวัลให้กับดาวร้ายน้องแชมป์นะครับ รักเหมือนลูกเหมือนหลานครับตั้งแต่ยังเล็กอยู่เลยครับเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
ทราบข่าว
ท่านมังสุรนาถ
ขอบคุณครับ
กองทัพฝีมือดีมีแค่นี้หรือไง
ขอบคุณครับ
เฮ้ย เขารับรางวัลอยู่ไม่เห็นหรือไง
ดีจริง
เดี๋ยวรอเขารับรางวัลเสร็จก่อน
โอ้รางวัลเยอะไม่กล้าฟันเลย มังโป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรับยังไม่หมด
กูไม่สู้กับมึง
อ้าวเฮ้ย
ระหว่างรอในท่านกับเราต่อสักมือไหม
กูอิ่มแล้ว
เฮ้ย
กูไม่กินหรอกกูอิ่มแล้ว
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
เอาเลยครับ
เออมึงหมดบุญแล้ววันนี้
อยู่ดีๆมาชวนละมือ
เฮ้ย
เก่งจริงเข้ามา
บ้าเลย
เอามา
เอา เฮ้ และแล้วมังโปครับฟันไปที่ร่างของคุณไกร
โอ้
ไม่ระคายผิวหนังครับ
เฮ้ยหนังมันเหนียวอ่ะ
โอ้หนังมันเหนียวพี่นะ
เฮ้ยฟันแรงๆหน่อยดิ
เป็นนักรบที่หนังเหนียวครับฟันแทงไม่เข้ามานี่ยังไม่ได้ซื้ออะไรกินเลยครับด้วยความเหนียวครับ นี่ โอ้โห
ถีบกันแรงทั้งวันเกิดนะ
ล้มไปเป็นข้างเลยครับ
เฮ้ย ขุนไกรท่านเก่งมากใช่ไหมเสด็จพี่ไม่ต้องห่วง
การแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
ว่าไงน้อง
กระหม่อมฉันมีทหารมือดีติดตัวมาด้วย
ขอเบิกตัวแม่ทัพแห่งตองอู
ยังมีอีกเหรอ นี่ใครอ่ะ
บอกเข้าไป
นี่
อะไร
ท่านนามใด
มึงถามใคร
กูถามมึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้าออก นั่นหางคิ้วหรือหางตะกรวดอ่ะ
ไม่มึงขำจังวะไอ้ไก่ กูชอบใจ
ไหมงอนจัง
กูชอบใจมึงขำอะ
ท่านนามใดเราถามท่านเนี่ย
เราเองให้นามว่าไขรู
ท่านคงจะไขบ่อยสินะ
บ่อยไหมมึงบอกไป
ตลก มึงตลก เดี๋ยวก่อน
มีของดีอะไรโชว์มา
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวเรียกครูก่อน
ดีจริงหรือเปล่าวะ
ตัวหนามตำเนี่ยใส่รองเท้าเนี่ย
กันเปื้อน
โอ้โหชีวิตมึงไม่มีอะไรเปื้อนเท่าหน้ามึงตอนนี้
พี่เกียงพี่เกียง เกียงพี่ปาตุโต ตาตุปตเอ เหี้ยพี่
ไอ้อันหลังนี่ชัดเลย
กูเรียกครูกูไหมอ่ะ
อ๋อครู
มึงแน่เปล่า
กูแน่
มาเลย
มา
เฮ้ยไขลูกแก้หน้าหน่อยเว้ย โอ้โห
เป็นไง
เป็นไงไก่
ไม่ได้แดกกูหรอก
เหนียวเหรอ
หนังเหนียวเว้ย
ยอดว่ะ
โอ้โห
งงงงงงงสิควายงงนะงงนะเอ้ย
เฮ้ย
อะไร
เหนียวใช้ได้นี่หว่า เฮ้ยมึงก็เหนียวกูก็เหนียว
เอาไง
มึงกับกูคนละทีไหม
ก็ได้
เอ้าได้เหรอ
เอาดิ
เอาก่อนเลย
เอาก่อนตลอดมึงเอากันตลอด เอากันตลอด เอาเปล่าเอาเปล่า
เอามึงชอบชวนกูตลอดไง
เอาดิเดี๋ยวให้เอาก็ได้เอามาได้มา
เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแย่เอาแย่
หนักนี่หว่า
เอาเสีย
หนักนี่หว่า
หนักอยู่แล้ว
หนักนี่หว่า
เอาเลยครับ
ไม่ได้เว้ย
โอ้ย
โอ้โห กระจายเลย
ตั้นกูราคาเท่าไหร่เนี่ย
มันไส้แม่งตัดจังฟันให้หลุด
มา
นี่มาดิ
เอา เอาดิ ไม่เอาดิ
เฮ้ย แรงไปป่ะล่ะ
เอาดิ
นี่อะไรนะน้องนะ
มา ฟันมาเลยฟันเลยฟันเลย เอาเลย เอาเลย เออ มึงแย่ทำไมแย่ทำไมแย่ทำไม ฟันกูสิ ไอ้ประเทศเพชรขาดเลย
ร้องไห้แล้ว